มื้อนี้ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปิดปากปุ๋ยคนละครึ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็คือจะมาเว้าเกี่ยวกับ อ่า ข่าวนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง รัฐบาลเพื่อไทยนำโดยเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรีและภูมิชัย เวชชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับ ผนึกกำลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ รัฐมนตรีว่าการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่คนการเมืองเรียกสองพรรคนี้ว่าพรรคประชาเพื่อไทย ประกาศบ่ดำเนินการต่อโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกิน อ่า บ่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือบ่เกิน สองหมื่น บาท ที่ใช้งบประมาณอุดหนุนปีละ อ่า ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการผูกพันจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ ขับเคลื่อนโดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ สาเหตุที่รัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยอ้างระงับโครงการแจกไร่ละ หนึ่งพัน บาท นอกจากเหตุผลทางการเมือง เพราะบ่ต้องการสานต่อโครงการน นโยบายจากรัฐบาลบิ๊กตู่นะครับ โดยเฉพาะจากพรรคคู่แข่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์นะครับของชวนหลีกภัย ยังมองว่าราคาข้าวในตลาดขณะนี้ดีขึ้นนะครับ ผมยังบ่เห็นนะครับว่าตลาดข้าวมันดีขึ้นตรงไหน หากเกิดภัยพิบัติและเกิดปัญหาราคาข้าวนะครับ ก็พร้อมจะปัดฝุ่นนำนโยบายนี้ขึ้นมาพะนะเพิ่นว่า และที่สำคัญนะครับ ยังเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณนะครับ ได้หลายหมื่นล้านบาท เพิ่นอ้างว่าจั่งซั้นนะครับ และกล่าวถึงพรรค อ่า อ่า เพราะรัฐบาลนะครับ โทษทีนะครับ เพราะรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ อ่า และกระทรวงเกษตรนะครับ นำโครงการปุ๋ยละครึ่งที่ใช้งบประมาณ สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท มาเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงปุ๋ยราคาถูกเพิ่นว่านะครับ เพิ่นกล่าวไว้ว่านะครับ อ่า นายกรัฐมนตรีเพิ่นว่า เอ่อ ภูมิธรรมแกนนำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าผมอยากให้ประชาชนและเกษตรกรสบายใจ หากวันใดมีปัญหา อยากให้ช่วยกันพิจารณาและแก้ปัญหาเรื่องการผลิตก่อน ซึ่งหากมีเรื่องที่ยื่นมาเราก็จะพิจารณาให้ ซึ่งอาจจะเหมือนหรือน้อยกว่าเดิม ขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาทั้งหมด ต้องมาวิเคราะห์กัน แต่ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากให้ประชาชนมีความปลอดภัย เพิ่นว่า เรื่องดังกล่าวนะครับ บ่ว่าแต่ชาวนาบ่เห็นด้วยนะครับ บ่เห็นด้วย หมายความว่าเพิ่นจะ อ่า ไล่ละ อ่า เขาเรียกว่าให้ อ่า ไร่ละพันบาทเนี่ยอาจจะบ่มีแล้วนะครับเพิ่นว่าจังซั่น แล้วก็จะให้ปุ๋ยคนละครึ่งแทนนะครับ ชาวนาบ่เห็นนำนะครับเพราะต้องการอยากได้ไร่ละพันบาทมากกว่านะครับ ชาวนาบ้านเฮายังกังวลปุ๋ยนะครับบ่มีคุณภาพบางที่ซื้อปุ๋ยมาปุ๋ยบ่มีคุณคุณคุณภาพ ท่ามกลางข้อสังเกตว่าจะเอื้อประโยชน์ให้แก่นายทุนนักธุรกิจ และนักการเมืองบางกลุ่มบ่ ประประเด็นนี้ส่งผลไปถึงรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยเองนะครับเช่น เกรียงนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยเคยแสดงความคิดเห็นในห้องประชุมเมื่อวันที่เก้านะครับว่าจะยกเลิก โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะทำให้ เสียฐานเสียงประชาชนที่สนับสนุนรัฐบาลเพิ่นว่า ซึ่งเปรียบเสมือนกำแพงคอยปกป้องเราให้กลับมาโจมตีเราภายหลังได้เพิ่นว่าโอ้ก็เป็นเรื่องการเมืองเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่างใดอย่าไปหายกเลิกนะครับไร่ละพันบาทนะครับ ส่งผลกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ประเด็นนี้ยังสะท้อนผ่านสสพรรคเพื่อไทย และสสพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ผ่านเวทีสภาผู้แทนราษฎรในช่วงที่หารือนะครับความเดือดร้อน เมื่อวันที่สิบแปด กรกฎาคมนะครับสสฉลาดขามช่วงนะครับสสจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยกับนายทินธีรพล ทินพลศรีธเรศสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยนะครับหลายๆคนประสานเสียงในทิศทางเดียวกันว่า ประชาชนอยากได้ไร่ละ หนึ่งพัน นะครับขอค้านโครงการปุ๋ยละครึ่ง เพิ่นบอกว่าพี่น้องชาวนาฝากให้ผมมาพูดว่าอยากให้รัฐบาลได้ทบทวน และถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้การช่วยเหลือแบบไร่ละพันเหมือนเดิมที่ผ่านมาเพิ่นว่า เอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไป เอาไร่ละพันคืนมาสสจากพรรคภูมิใจไทยเพิ่นสะท้อนความต้องการของชาวนานะครับ จังใดก็ตามนะครับ หากมุมมองสสก็ต้องออกตัวเพื่อยืนข้างชาวนานะครับ เพราะว่า เสียงส่วนใหญ่มาจากชาวนานั่นเอง เพราะเป็นฐานเสียงของเจ้าของ แต่หากวิเคราะห์ในมุมการเมือง เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยและแกนนำรัฐบาลต้องรีบแก้ไขและประสานผลประโยชน์ให้ลงตัว บ่นะครับ บางที่เขาออกมาค้าน เขาวิเคราะห์ว่าอาจจะเกิดจากภายในบ่ ผลประโยชน์ลงตัวบ่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสสโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักยืนฐานเสียงของตัวเองนะครับเพื่อที่จะในภายภาคหน้าอาจจะมีอนาคตเขาเอิ้น ว่ากันว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังการผลักดันมีสามคนหลักนะครับ หนึ่ง ผู้มีอำนาจนอกรัฐบาลนะครับ กับสอง แกนนำในรัฐบาล ซึ่งมีเงินทอนหลายนะครับ เขาว่าจังสั่นนะครับ ซึ่งมีเงินทอนหลาย เพราะต้นทุนราคาปุ๋ยจากโรงงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าปุ๋ยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินทอน เพิ่นว่าจังสั่น เมื่อโครงการนี้ออกมาทั่วประเทศนะครับ เขาว่าเงินทอนนั้นจะหลาย ฉะนั้นหากต้องการปิดปากนะครับ ผู้แทนต้องมีการประสานผลประโยชน์ที่ลงตัวนะครับ เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังสั่นนะครับ ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจให้กับชาวนาจำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน อาทิช่วยลดต้นทุนการผลิต ยังสามารถเข้าถึงปุ๋ยคุณภาพในราคาถูก และยังลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลเพิ่นว่า ในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการ นอกจากนี้นะครับ ทางรัฐบาลยังมีไม้ตายนะครับ คือการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือจะแจกเงินจำนวนหนึ่งบาทในช่วงสี่ปิดปากชาวนาบอนะครับ เพิ่นว่ามันจะแจกเงินแล้วนะครับ หลังจากที่มีปุ๋ยคนละครึ่งออกมา ชาวนาก็บ่เห็นด้วยล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นเคยได้รับได้รายละ หนึ่งพัน บาท จะมาให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ยในปุ๋ยต้องออกเงินนำได้ปุ๋ยมาแล้วอาจจะบ่มีคุณภาพตามมานะครับ ประชาชนยังสงสัย ชาวนาก็เลยได้ต้องการว่าอยากจะได้ หนึ่งพัน คือเก่านะครับ ตามนโยบายของเอ่อลุงตู่แต่ก่อน หลังจากรัฐบาลเพื่อไทยใช้เวลาเกือบปีหาแหล่งเงินในโครงการนะครับจำนวน สี่จุดห้า แสนล้านบาทจากงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด และบ่ใส่งบประมาณจากแบงก์ ธกสนะครับ แม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงผิดข้อกฎหมายวินัยการเงินการคลัง นโยบายบ่ตรงปกจากที่หาเสียงไว้ และอาจบ่สร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจและ จี ดี พี ตามที่ประกาศไว้ตามที่สสพรรคฝ่ายค้านทักท้วง ระหว่างการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองห้าหกเจ็ด โดยสรุปว่าเป็นโครงการที่ได้บ่คุ้มเสียนะครับ โครงการแจกเงินเนี่ยครับ ทางดิจิตอลวอลเล็ต แต่รัฐบาลนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ต้องเฮ็ดทุกวิถีทางนะครับ เพื่อรักษาหน้าตาตัวเองเอาไว้ หากบ่เฮ็ดก็จะลำบาก เพราะก่อนหน้านี่ก็ถูกมองเป็นรัฐบาลตบัดสัตว์นะครับ จากปมร่วมรัฐบาลกับสองลุง พร้อมที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ส่วน ประเทศชาติจะเสียหายประชาชนจะเป็นหนี้ปานใดนะครับ หรือถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ต่อไผชั่วโมงนี้นะครับ ขอไปตายดาบหน้า ส่วนปัญหาค่อยแก้ภายหลังแม่นบ่น้อ นี่แหละครับ ก็คือโดยสรุปแล้วนะครับที่ อ่านมาที่ว่าพี่น้อง ฟังนะครับ อ่านข่าวให้พี่น้องฟังแล้ว คือแต่ก่อนนะครับพี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮานะครับ ก็คือได้เงินจาก นโยบายจากรัฐบาลนะครับ โดยโดยไร่ละพันบาทนะครับ มาที่นี่ มาโครงการปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ เพราะโครงการนี้ออกอาจจะบ่ได้เงินพันบาทนะครับ อาจจะบ่ได้เงินพันบาท ซึ่งปุ๋ยนี่เป็นที่ข้อถกเถียงกันนะครับ ว่าปุ๋ยที่เอามาเนี่ยอาจจะบ่ได้คุณภาพ และบ่หนำซ้ำนะครับ ถ้าปุ๋ยของชาวนาชาวนาเนี่ยในประชาประชากรในประเทศของเฮาเนี่ยมีหลายครั้งนะครับ เป็นที่ตั้ง น่าสงสัยนะครับว่า โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ มีมือมืดนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย ผลักดันสามคนหลักบอบ่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจนอกรัฐบาล กับสองแกนนำนะครับ ในรัฐบาลซึ่งมีเงินทอนจำนวนมาก เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ เพราะต้นทุนราคาปุ๋ยจากโรงงานเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าปุ๋ยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปุ๋ยคือเงินทอน โครงการที่ทุ่มไปหลายนะครับ เงินทอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลายแห่งพี่น้อง แล้วกับเงินทอนนี่มันไปใส ฉะนั้นเป็นการปิดปากนะครับ อ่ากันและกันอ่าจะต้องมีการประสานผลประโยชน์ที่ลงตัวแมนบอที่เอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามานี่นะครับอันนี้น่าน่าสงสัยนะครับ อ่าบทวิเคราะห์นะครับสำหรับมื้อนี้โคบาลเมื่อไรเกิดกับเมียมาวิเคราะห์ นะครับแล้วก็เล่าข่าวสู่พี่สู่น้องฟังเพียงเท่านี้นะครับ